สวัสดีครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมออุดรธานีครับกับวันนี้ครับทางทีมงานเราก็รีวิวนะครับจัดส่งอีกหนึ่งรายการนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคูโบต้านะครับ L3608 DT นะครับตัวนี้ทางณัฐแทรกเตอร์ครับเก็บงานใหม่รอบคันนะครับทำเป็นโฉมของคูโบต้านะครับ L3608 นะครับตรวจเช็คนะครับเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับก็คือเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกรองเครื่องกรองไฮนะครับตัวนี้นะครับเช็คนะครับสีนะครับใหม่หมดนะครับตัวนี้ยางใหม่นะครับยางหลังใหม่นะครับ ยางหลังใหม่สวยๆนะครับพร้อมท่อซิ่ง1ใบนะครับตัวนี้กระจกอยู่ครบนะครับ accessory ครบหมดนะครับตัวนี้นะครับ พวกระบบไฟนะครับเราตรวจเช็คให้หมดนะครับตัวนี้นะครับไฟเลี้ยวนะครับทางซ้ายทางขวาไฟเลี้ยวซิ่งด้วยครับตัวนี้นะครับได้ไฟเลี้ยวซิ่งด้วยนะครับก็ยังไงก็กราบขอบพระคุณนะครับคุณลูกค้านะครับเป็นอย่างสูงนะครับที่ไว้วางใจนะครับเลือกสั่งจองรถจากร้านของเรานะครับตัวนี้ลูกค้าวางเงินไว้หมดเรียบร้อยนะครับขอบพระคุณลูกค้าจากอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นเป็นอย่างสูงนะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวดูสภาพรอบคันนะครับหางเก็บสีใหม่ครับตัวนี้เป็นหาง5นะครับ หาง5ตาช้างนะครับ225 e Pro Heavy นะครับตัวนี้เราก็แปะสติกเกอร์ติดสติกเกอร์ให้ใหม่พร้อมเรียบร้อยนะครับแขนหลังนะครับสามารถปรับตั้งได้นะครับทั้งหมดเลยนะครับตัวนี้นะครับ นะครับดู นะครับตาไก่นะครับเราเปลี่ยนใหม่ทั้ง4ข้างนะครับเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับ หูช้างนะครับหูช้างว่าสึกๆหลวมๆนะครับ เราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับเราทำให้ใหม่นะครับเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับไม่มีการเชื่อมพอกนะครับ เปลี่ยนของใหม่ใส่เลยครับตัวนี้นะครับหูช้างเปลี่ยนของใหม่ใส่ให้เลยนะครับตัวนี้นะครับ สวยๆครับแขนหลังปรับตั้งได้ทุกจุดนะครับเรื่องไฟนะครับต่างๆนะครับตัวนี้จบในงบราคา 265,000 บาทเท่านั้นนะครับ 265,000 บาทเท่านั้นแต่ตัวนี้เตรียมจัดส่งแล้วนะครับตัวนี้เตรียมจัดส่งแล้วลูกค้ามาจองตั้งแต่สภาพยังไม่ทันได้ปรับสภาพนะตัวนี้นะครับยังไม่ทันได้ปรับสภาพนะครับตัวนี้ก็พร้อมส่งเรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับดูสีนะครับ ดูเนื้อสีเรา ภาคภูมิใจมากนะครับเนื้อสีเราก็จะเป็นสีไฮบริดนะครับเป็นสีไฮบริดที่ มีคุณภาพการยึดเกาะแน่นกว่าสีน้ำมันนะครับหลายเท่าเลยนะครับบางร้านยังใช้สีน้ำมันอยู่ครับยังใช้สีน้ำมันพ่นอยู่นะครับ ตัวนี้นะครับดูสีเครื่องนะครับสีเครื่องจะเป็นสีเดิมๆเลยครับ <coughs> สีเดิมๆจากโรงงานนะครับซึ่งเป็นเนื้อสีของไฮบริดนะครับตัวนี้นะครับ ก็ยังไงก็กราบขอบพระคุณนะครับลูกค้าเป็นอย่างสูงนะครับที่ไว้วางใจเลือก ซื้อสินค้าจากร้านของเรานะครับสนใจรถมือ2สภาพเยี่ยมๆเกรด A แบบนี้นะครับก็สามารถโทรติดต่อนัดได้โดยตรงนะครับที่091ครับ861 1191ครับ0918611191นะครับตอนนี้ก็กำลังเตรียมตัวเอารถขึ้นเรียบร้อยนะครับก็น่าจะถึงลูกค้าประมาณช่วงเที่ยงนะครับก็กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ